สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับสู่ตลาดบ้านยางวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เป็นเสาร์วันที่สิบสามกรกฎาคมครับ งวดใหญ่เขาร้ายพี่น้องครับแต่ก็ยังไม่ทันได้ขายกันในพี่น้องครับ พอพันตัวบอกใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ขายน้ำเด้อสองพันสามพันห้า
ครับผมเมืองถึงแล้วพี่น้องหกโมงครึ่ง ไปไปเบิ่งราคานำกันพี่น้องครับ
คุณกับมัฟเลยวะ ไอ้ยะ
ตัวใหญ่อะไรไปไหนน้องชาย
ว่าเป็นหายใต้หาหมื่นครับ
เช่าเท่าใด
จะได้หาหมื่นหมดแล้วครับ
พอพันเนาะ
ครับ
ใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ
เขาก็เสื่อมกล้างเกงครับได้สี่สิบเจ็ดตัว
ผลงานเราสี่สิบเจ็ดตัว
ลูกนอกครับ
อ่า ได้หาหมื่น จักเดือนละมันได้มันได้จักปีละ
สามปีเจ็ดเดือนครับ
พอพันตัวบอกให้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ ตลาดโอ้ย สามปีเจ็ดเดือนเท่านั้น ยังได้ห้าหมื่นยังได้ห้าหมื่นยังได้ห้าหมื่นเอามาจากตัวไอ้มือนี่
คู่กันครับสองอายมัน
ตัวใหญ่แมนอยู่บ่
แมนครับ
ตัวใหญ่เท่าไหร่
เดียวกัน
ราคาเท่ากันเนาะมีสองตัว ฝากเบอร์ตัวหนึ่งกันไหนมา
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองหกหนึ่ง
ครับ
หกแปดสี่ห้า
ครับพี่น้องทั่วของว่าเดี๋ยวอยู่สนาม ตัวละห้าหมื่นได้พี่น้องมันยังได้เวียดให้เท่าได้ไร
มันให้ย้อนครับ
ให้รอดแน่นบ่
แมนครับ
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่สองตัว เวียด ให้รอดให้รอด โอ้ยมึงเอาเด้อมึงเด้อ โอ้ยแม่ สุดยอดสุดยอดเลยครับตัวบอกใหญ่หนึ่งคุณณรงค์เด้อเดี๋ยวว่าอยู่นครสวรรค์นั่น พ่อครับ ใหญ่บ่ใหญ่บ่พี่น้องใหญ่บ่ โอ้ยราคาเห็นราคางวดครับ ตอนใจแท้นี่พี่น้องมันมันถือพี่น้องเด้อ มีตัวนึงอยู่นี่ มันมีสองตัว ตัวหนึ่งอยู่นี่เป็นมัดในรถนี่ ใหญ่เลยพี่น้องครับ
เออขายไป ไปหลังขายกระถางเงินน้ำเปียก
ผู้ใหญ่บ้านสองพันห้าอยู่
นี่ก็สาวหน่อย
เอาน้ำเปียกน้ำโดนแน่
ว่าอย่างไรมันเก็บตาย
สาวหน่อยเอางานอยู่พี่น้องงานอยู่เด้อ เอา
มาจักบาท
โอ้ยตายตาย ราคางัวอ่อนแห้งหมดครับ
นี่เราขายสองพันเบิ่งแน่นัว
ไปไป เดี๋ยวดูราคากันนะ นี่แล้วตัวละห้าหมื่นมึงเจอเรามึงใหญ่หนึ่งพี่น้องครับเด้อ สองตัวโทรมาหากันเอาโทรมาหากันเอา สมัยก่อนตัวนี้สมัยมันราคาเปลี่ยนราคานี่ตัวเป็นแสนหมดเลยนี่ สองตัวตัวละห้าหมื่นเป็นห้องห้าหมื่นไปไปเบิ่งราคากัน เอามาตัวมาเนี่ย มาอะไรบ่
ฮะ
เอามาอะไรบ่มาเนี่ย
เอากล้วยมาสองงัวสอง
ได้ขายเหรอ
ขายกล้วยออกแล้วงัวตัวหนึ่งเหลือตัวนี้
ไล่ไปในตัวนี้ไล่ไปในตัวนี้
ตัวนี้มือ มือสองพันห้า
บ้าบ่เฮ้ย ได้ขายยัง เดี๋ยวสิไปหาดอกเด้อ หมื่นเท่าใด
ห้องมือสามพันห้า
อยากได้หมื่นสามพันหาเนาะเหลือตัวเดียวเท่าเนาะ
ตัวเดียวขอรอ
มาใส่เหล็กมาใส่เร็วใส่น้องกัน ศูนย์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามสาม
หกสามสาม
ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
อยู่ศรีสะเกษ
สี่สิบเจ็ด ตัวนั้นสมัยก่อนเป็นแสนนั่นน่ะดึงเด้อ
ตอนตอนนี้ตอนนี้
หาหมื่นมันให้หาหมื่น
ตอนนี้เวียดนามไปหาหมื่น
หาหมื่นรอดอีกต่างหาก
เขาเจ้าสาวเขาเขาให้หาหมื่น เขาเจ้าหกหมื่นหมูเช่า
บ่ตัวนี้ลดลงมาหาฮะเราจะได้หาหมื่นแล้ววะ
ครับเวียดนามไปรอดแล้วตอนนี้
โอ้ตาย
เวียดนามไปหาหมื่นหมูเช่าตอนนี้ให้รอดแล้ว
<laughs> รอดลงมาแล้วป้าพี่น้องครับมาเบิ่งเบิ่งราคางัวเนื้อเด้อ งัวเนื้อตอนนี้ผมจะทายทายหลายตอนไหนเบิ่งหลายหลายตอนเนาะ งัวเนื้อ วัวเนื้อวัวเนื้อตอนนี้ผมอยู่โซนงัวเนื้ออยู่ ได้ไปไหนคุณน่ะสองตัวบ่ ได้ไปไหน อยาก หกพันห้าร้อยบาทหนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพันห้า บาท ผมอยู่โซนงัวเนื้อได้พี่น้องตัวนี้ตัวผู้งัวเนื้อก่อน โซนวัวเนื้อโซนวัวเนื้อหมื่นหกพันห้า กำลังตอนอยู่ นี่กับแม่สาวนี่กับนี่กับแม่น โอ้ยงัวเนื้ออะไรพี่น้องครับวันนี้ ไป มีอีกตัวไอ้นายมีอีกตัวตัวเดียวป่ะ ถึงตัวเราทำกันบ่ หมื่นหกพันห้าร้อยหมดเลยเนาะ บักใหญ่แม่นวะนี่ บักใหญ่ว่าแม่นเนาะ
สามหมื่นแปด
อุ้ย อุ้ยเหยียบตีนเขาเองบักใหญ่สามหมื่นแปด บักใหญ่สามหมื่นแปดเอา
ยังไงก็เอาสาม
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อ ต้นใหญ่นี่สามสามหมื่นแปดที่เหลือตัวละหมื่น สามตัว งวดเนื้อซ้ำนี่ครับส่งซ้ำนี่เด้อสายคุณน่ะ มื้อนี้มันคือเงียบๆเฮ้ยเนาะตัวมาบ่ ซื้ออยู่บ่ หรือว่ามันหรือหรือว่าหรือมันเศร้าอยู่วะ ต้นละสามหมื่นก็บ้างเอาเอาเหล็กมาใส่พี่เนี่ยไป เบอร์เบอร์เบอร์ เหล็ก
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สองหกห้า
สองหกห้า
หนึ่งสองห้าสี่
หนึ่งสองห้าสี่ต้น เฮ้ย ต้นน้อยนี่ต้นละหมื่นหกพันห้าต้นใหญ่นี่สามหมื่นเท่าไหร่ก็ เจ้านี่ฮะโทรมาพี่น้องครับ โอ้บักเข็ดบักเข็บกัดหามันอยู่เว้ย หมื่นหกพันกว่าบักเข็บ นี่เท่าแกเราเบิ่งอยู่นี่ โอ้โอ้งัวดื้องัวดื้อป่ะ ไหนไปไหนหัวหน้าต้นนี่ขายไปแล้วบ่เท่าใด เท่าใด <laughs> บ่ได้ยินจ่อย
พี่เอาได้ไหนครับ ถึกๆเอาไว้ครับท่านครับขอบคุณครับ ไอ้ผมมีได้แล้วครับ
โอ้
ของผมครับ เอาช่องคุณหาไปเลยครับท่านนายก ท่านนายกผมจะบาทครับ ท่านนายกบาทครับ เอาดีๆไอ้ซื้อบาท
เอาเอาเอาถูกว่าเหรอเว้ยทุกคน
เอาสิเอานายกไปก่อนเอาคนไม่ได้ไปหรอกเข้าไอ้ซื้อบาท เอาคนไม่ได้ยกไปก่อน
ได้เยอะไหม
บ่ได้
พี่ยัง
เดินทางบลอดนะ
ยังไม่ได้ป่ะพง หอยพงหอยพงเนี่ยละมองมองพงอยู่ถามข้อมูลเราเดี๋ยวเขามาทางไหนพี่น้องประเทศนี้ โอ้มันคือเลแต่นอกประเทศนี้ มันคือเลแต่นอกอีพออยู่ประเทศนี้ ค่อยๆไปได้พี่น้องหลายๆตอนเอาเบิ่งเบิ่งหลายๆตอนเอา คันไม่เลหลายผมก็เข้าไปได้ผมใส่ เท้า ผ้าใบมา เดี๋ยวได้ไปเบิ่งว่าไต่ไต่ต้นต้นอันนี้ก่อนเด้อ งูเลี้ยงกัน ไป ทางบ้านกันเลยๆพี่น้องครับใจเย็นๆ ต่องัวต้องคอยต่อต่อเอา นี่ งัวงามมันจะอยู่ใต้ใต้ใต้ต้นดูนี่เด้อ งัวงามอยู่ใต้ต้นดู จักนาทีแล้ววะ